3 2 1 สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง MoJiSoul กันอีกแล้ว วันนี้กลับมากับการ reaction นะครับ วันนี้มาอย่างรีบๆ ซึ่งตอนนี้คือดึกดึกมากแล้ว ชุดยังเป็นชุดแบบชุดไปฝึกแลบอยู่เลย ก็ดูตอนนี้นี่ เที่ยงคืน 16 นาที ชุดยังเป็นชุดแลบ อุปกรณ์แลบก็ยังอยู่บนโต๊ะเพิ่งมาฝึกกำลังว่างได้มา react ก็อย่างที่ทุกคนรอคอยวันนี้กับการ react Queendom 2 Stage ของ VVG นะครับ EP ที่ 1 EP 1 ของ VVG ก็ตอนแรกจะดูแต่ตอนเย็นแล้ว แต่ว่ามุดไปดูไม่ได้ก็เลยรอเขาลง รอ Mnet เขาลงที่หน้า YouTube ของเขาค่อยมา React กันสำหรับการมาเชียร์ VVG นั้นเราก็ต้องมีแท่งไฟนะครับ ถึง Big Planet Made จะยังไม่ทำแท่งไฟให้ทุกคนได้ซื้อ เราก็ใช้ของเก่าได้ เราใช้ของเดิมของเราได้ตลอดนะครับ ของมันต้องมี ของมันต้องมีต่อไปต้องเชียร์ ก็มา เราไป react กันดีกว่า ขอปิดไฟนะ มันสว่างหน้า มา เริ่มกันดีกว่าทุกคน stage นี้ นี่คือเรา spoil มาแล้วว่ามีเพลง Love แน่นอน แต่ว่าเห็นหน้าปกไหมทุกคน มันมี Time for the Moon Night ด้วย ซึ่ง ว้าว มาลองฟังกันดีกว่า แล้ววันนี้เราจะร้องไห้กันไหมสำหรับบัดดี้และนาวีทุกคน Let's go ซึ่งฟังแป๊บหนึ่ง มาครับทุกคนตื่นเต้นทำไม white balance กล้องแปลกๆไม่แปลกได้เฮ้ยน้องทับสามจัดกล้องจัดกล้องอ่ะ let's go ไปของจริง คลิปทั้งหมด 4 นาที 58 วิมา มาแล้วทุกคน ตื้อดื้อดื้ออุ้ยมงกุฎนึกถึง stage ไองานปลายปีเก่าๆ Time for the Moon Night จริงด้วย
떨려오는 별빛 반짝이는데 어디를 보고 있는지
รีมิกใหม่หรอ
금방이라도 사라질 것 같은데
อุ้ยท่าใหม่ด้วย ชุดสวยมากแม่ เติม stage ยังไงให้เกิน6คน
불이 켜져 심장이 깜깜해. 오늘도 기분은 시무룩해. 너의 마음 안에 있는 내 모습은 내 맘
ชุดสวยมาก ลุคที่ใช่ของออมจี โอ้ backup dancer เยอะมาก
여전히 나는 어쩔 줄 모르고 안개 속에 갇힌 그 말투 속에
โอ้ เฮ้ยรีมิกเพลงใหม่
도무지 알 수 없는 네가 생각나는 밤 떨려오는 별빛 반짝이는
ท่าใหม่ก็มา
어디를 보고 있는지 금방이라도 사라질 것 같은데
โอ้เพลงดีมาก
시간이 지나고 이제
จะได้เห็น high note ปะ
너를 내 방에 몰래 몰래 간직하고 싶은 밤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  하늘을 날아 It's time time for the moonlight 꿈속에서 너를 만나.
เอามาแล้วผีเสื้อมาแล้ว โอ้ยโน้ตจะได้ยิน high note Time for the Moonlight โอ้มาเต็ม
다가서지 못하고 헤매이고 있어. 좋아하지만 다른 곳을 보고 있어.
เพลงที่ทุกคนคุ้นเคย ไม่ได้เห็นมานานแล้ว โอ้ยเพลงดีมาก เสียดายไม่ไป6คน อุ้ย Break dance
바랄게. 그때도 지금처럼 날 향해 웃어줘. 시간이 흘러서 어른이 될 수만 있다면 어두운 속에서 손을 잡아줄게.
อุ้ยเบรกแดนซ์ โอ้ เชี่ยอยากจะร้องไห้ ไม่ได้เห็นมานานแล้ว นี่คือสิ่งที่เราไม่ได้เห็นมานานแล้ว โอ้ my god กรี๊ด ไม่ไหว อะไรคุณทำอย่างนี้ทำไม โห ชี อึ้งแล้วกล้องก็ไม่โฟกัสฉัน อัพ เชี่ย Love ไม่ได้ฟังมานานแค่ไหนแล้วขึ้น stage ทุกคน ตอนไหนล่าสุด ที่เป็น stage ล่าสุด ถ้าไม่นับไอเวอร์ชันที่เป็นในคอน ปี2019ป่ะ2019ป่ะใช่ไหมไอชุดสีขาว เชื่อ ชุดที่เราคุ้นเคยและเพลงที่เราคุ้นเคยแล้วแบบไอ้ Time for the Moon Night มันอะไรวะมัน mix เพลงใหม่ แล้วมีอะไรท่าเต้นใหม่อีก โอ้ my god แต่แบบเฮ้ยมาแค่มา6คนได้ไหมอยากได้มา6คนอะ Dreams come true เลยนะถ้ามา6คนอะแต่แบบ มา3ก็ VG แล้วแบบว่า fill stage ด้วยแดนเซอร์ด้วยแบ็คด้วยแดนเซอร์หมดเลยแบบ ว้าว แบบ ตอนแรกที่มันยังไม่ spoil ตัวเองไอ้ที่แบบที่มันอะไรวะ ที่เป็น OMG ขึ้นอะตอนแรกคิดว่ามันเป็นมาจาก Queendom 1ใช่ปะตอนแรกมันจะต้องเป็นเพลงฮิตตอนแรกคิดว่าจะเป็นมิคุสตุซึ่งถ้าพูดตรงก็คือเป็นเพลงหนึ่งที่ไม่อยากได้ยินใน Queendom แล้วแบบออกมาเป็น Time for the Moon Night กับ Love แบบ โอ้ แล้วไม่คิดว่าสองเพลงนี้มันเข้าด้วยกันได้เว้ย แต่แบบ เอาพูดตรงๆมันก็แบบดีที่สุดเลยแบบ fanboy ถูกใจสิ่งนี้ว่ะ แบบ fan service fan service มากๆ fan service แบบ มากๆแบบอุ้ยตอนแรกคิดว่าจะได้ยินอะไรวะ high note อึนฮา ที่ท่อน ที่มาแทที่จะ high note แทนอยู่ แต่แบบ เพลงแบบ ไม่ต้องมีก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมี มีแค่นี้คือดีมากๆไม่จำเป็นต้องมีอะไรอีกแล้ว เอ้ย อีกรอบปะอีกรอบ กลับเข้าไปดูใหม่ เฮ้ยอีกรอบ เพื่อความ อินของเรา มงกุฎ สุดยอด พูดอีกครั้งมงกุฎสุดยอด เนี่ยไอชอบนะไอ ฟันเฟืองนาฬิกา fan service
떨려오는 별빛 반짝이는 때 넌 어디를 보고 있는지 금방이라도 사라질 것 같은데
เนี่ย ดูอลังการกว่าเดิมใช่ เพลงดูมีความยิ่งใหญ่กว่าเดิม
불이 켜져
มาแบบเนิบๆแต่แบบยิ่งใหญ่มากๆ
심장 이 적 해 오늘도 기분은 시무룩해 너의 마음 안에 있는 내 모습은 내 맘 같지 않아 어느 틈에
ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มานาน
놓 쳐버 린 걸까
นานแค่ไหนเราไม่ได้เห็นเพลงแนวนี้
좋아하는 만 큼
ในวงการ
별은 떠오르고 여전히 나는 어쩔 줄 모르고 안개 속에 갇힌 그 말투 속에 담긴
น่ารักมาก
알 수 없는 네가 생각나는 밤 들려오는 별빛 반짝이는 때 너 어디를 보고 있는지
คลาสสิก ตอมจีน่ารักมาก
금방 이라도 사라질 것 같은데 기다려 시간이 지나 고
คือ สามคนดีมากๆ
이제 보내줄게. 아냐 아직은 너를 내 방에 몰래 몰래 간 직하고 싶은 밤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  하늘을 알아 It's time for the moonlight 꿈속에서 너를 만나.
เนี่ย เล่นใหญ่มาก
다가서지 못하고 헤매이고 있어. 좋아하지만 다른 곳을 보고 있어.
หวานหวานที่หอมหวาน
가까워지려고 하면
ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว มันดีเกินไป
우리 둘의 마음처럼 만나지 못해 맴돌고 있어. 우린 마치 평행선처럼 말도 안 돼. 우린 반드시 만날 거야. 기다릴게 언제까지나. 직접 말하지 못했어. 다만 너를 좋아했어. 어린 날의 꿈처럼 마치 기적처럼 시간 달려서 어른이 될 수만 있다면
สวยมาก พูดล็อตทั้งร้านว่าสวยมาก เนี่ย เนี่ย คลาสสิก คลาสสิก 2016 เราให้ได้ไหม เห็นไหม มันดีมาก มันดีมากๆ ถ้าไม่เก่งว่ามันเหลือฉันกินละ Time for the Moonlight บวก Love ดีโคตรโคตรกันนะลูก ดีโคตรโคตร ไม่มีอะไรจะสาธยาย fan service ล้วนๆ อะไรที่เราคุ้นเคย อะไรที่เราคาดหวัง อะไรที่เราอยากจะได้ฟัง มีหมด ขาดเดียวขาด high note แต่แบบ พอใจแล้วเป็น buddy เป็น buddy เป็นหน้าบีแค่นี้พอใจ พอใจอย่างมาก ไม่มีอะไรพอใจไปกว่านี้แล้ว ถ้าพอใจกว่านี้ก็คือมี high note แต่ stage ดีมากแหละจะบอกคือมันมีแค่3คนมันเลย fill ทุกอย่างด้วย backup dancer ซึ่งมันไม่รกด้วย ดีมากๆ16นาทีแล้วเนี่ย ตอนแรกจะถ่ายอะไรจะถ่าย10นาที16นาทีทำอะไรลงไป หลับฝันดีแล้ว พรุ่งนี้ไปสอบฉีดยาอย่างสบายใจ จะได้ดูแล้ว ถ้าจะถามว่าทำไมเธอทำไม่ได้ เมื่อคืนผมดู stage นี้อยู่ครับอาจารย์ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมไม่ได้ไปฝึกด้วย ผมเอาเข็มกลับมาผมก็ไม่ได้ฝึกด้วย โอ้ยจะร้องไห้ ตื้นตันใจ คุณค่าที่คุณคู่ควร อย่างมาก มาก่อนที่คลิปเราจะยาวกว่านี้เรา ปิดดีกว่า อย่างที่ทุกคนได้เห็นมาทางคลิปจากการดู2รอบ น่าจะสรุปจากเรียกได้ว่ามันดีขนาดไหน เราชอบขนาดไหน กลับไปคลิป React VVG จะเห็นว่าเราจัดเพลง2เพลงนี้อยู่ไปลำดับที่เท่าไหร่ของ GFriend นั่นแหละทำไมถึงชอบมาก ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ดีเหลือเกิน คืนนี้ให้ดูอีกสัก10รอบก็ยังไม่ว่า ให้20เลย คลิปละ5นาที20เท่าไหร่100นาที เกือบ2ชั่วโมง เอาดิ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ อย่างที่เห็น มันดีมากๆ ก็สำหรับวันนี้เราจบกันอย่าง happy อย่างนี้นะครับ คนไม่คนดูยังไงไม่รู้แต่ว่าคน react happy มากๆ และมีความสุขที่จะไปเตรียมสอบแล้ว โอเคครับสำหรับ React VVG Time for the World Night บวก Love ใน Queendom 2 EP ที่ 1 จบเพียงเท่านี้ มันดีมาก พูดอีกรอบที่ร้านก็ให้พูดเด็กได้ว่ามันดีโคตรๆ ก็ เราจะเจอกันอีกรอบตอน week หน้าใช่ week หน้าเป็น cover ซึ่งเขาว่าอะไรนะ เขาว่ามัน cover อะไร cover unnatural ของ WJSN รอดู ซึ่งโหดแน่นอน อันนี้มาเพื่อ fan service ไม่ได้จะมาฟาดใครแต่ week หน้า Unnatural อ่ะ เก็บไว้ฟาดคนอื่นแน่นอน Unnatural คือเพลงโคตรฟาดเลย คือเติมอีกก็คือแบบ GFriend ใส่ก็คือแบบไม่ใช่ GFriend VVG ก็คือเล่นฟาดละ ไอเนี้ย fan service soft เจอกัน อาทิตย์หน้าของ Queendom ซีซั่น2นะครับบ๊ายบาย เจอกัน จะรีบลงนะ บ๊ายบาย